ส่วนเงินหมื่นเฟส2ที่โอนรอบแรกไปแล้วก็ยังมีตกค้างอยู่อีกประมาณ 300,000 กว่าคนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่เคยลงทะเบียนในแอปทางรัฐและผ่านเกณฑ์การคัดกรองนะครับซึ่งโอนให้รอบแรกไปแล้วคนละ 10,000 บาทเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ว่ายังมีตกค้างอยู่เนื่องจากบางคนยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัญชีธนาคารกับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก หรือว่าผูกพร้อมเพย์แล้วเนี่ยแต่ว่าผูกกับเบอร์โทรศัพท์ก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนหรือบางคนบัญชีธนาคารใช้ไม่ได้แล้วโอนก็เลยโอนไม่เข้านะครับกลุ่มนี้ท่านยังมีสิทธิ์ได้รับเงินหมื่นเฟส2รอบเก็บตกนะครับก็ขอให้ท่านไปผูกพร้อมเพย์บัญชีธนาคารของท่าน ธนาคารอะไรก็ได้ที่ท่านมีชื่อเป็นเจ้าของบัญชีผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับเมื่อผูกแล้วก็ทดลองโอนเข้าบัญชีนั้นด้วยก็ต้องโอนผ่านระบบพร้อมเพย์ที่เชื่อมกับเลขบัตรประชาชน 13 หลักถ้าโอนเข้าบัญชีแสดงว่าผูกเรียบร้อยแล้วถ้าโอนไม่เข้าแสดงว่ายังผูกไม่เรียบร้อยหรือว่าบัญชีมีปัญหาก็ขอให้ท่านไปติดต่อธนาคารเพื่อดำเนินการผูกให้เรียบร้อยนะครับซึ่งเงินหมื่นเฟส2รอบเก็บตกครั้งที่1เนี่ยท่านต้องผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จเรียบร้อยชัวร์ 100% ภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ เพื่อที่ท่านจะได้รับเงินหมื่นรอบเก็บตกครั้งที่1ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ นะครับตามนี้เลยนะครับผูกพร้อมเพย์หลักๆเนี่ยก็ทำได้3ช่องทางช่องทางที่1ก็คือทำในแอปธนาคารในมือถือของเราทำได้เองเลยช่องทางที่2ไปทำที่ตู้ ATM และช่องทางที่3ก็ไปที่ธนาคารเลยให้ทางพนักงานธนาคารเขาทำให้ แต่ถ้าเกิดไปธนาคารท่านก็ต้องนำสมุดบัญชีเงินฝากและบัตรประชาชนของท่านซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีไปด้วย นะครับหรือว่าบางท่านยังไม่มีบัญชีก็ไปเปิดบัญชีและให้เจ้าที่เขาผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับผูกให้เรียบร้อยภายใน 25 กุมภาพันธ์นี้จะได้รับเงินหมื่นเฟส2วันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ ถ้าผูกไม่ทัน 25 กุมภาพันธ์ก็มีเวลาผูกหลังจากนั้นและก็รอรับเงินหมื่นเฟส2รอบเก็บตกครั้งที่2ในช่วงเดือนมีนาคมต่อไป ตามนี้เลยนะครับย้ำเลยว่าผูกแล้วให้ลองโอนด้วยถ้าโอนเข้าแสดงว่าชัวร์แล้วก็รอรับเงินถ้าโอนไม่เข้าไปแก้ไขให้เรียบร้อยก็จะได้รับเงินในรอบเก็บตก นะครับอันนี้สำหรับเงินหมื่นชุดล่าสุดเลยก็คือกลุ่มเฟส2นะครับก็ยังมีรอบเก็บตกอีก3ครั้ง